ไปดูน้องหมูเด้งกันบ้างค่ะ ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ก็โต้ติ๊กต็อกเกอร์ชาวต่างชาตินะคะ หลังจากที่กล่าวหาว่ากักขังน้องหมูเด้งนะคะ ยืนยันว่าทางสวนสัตว์นั้นดำเนินการตามมาตรฐานหลักสากล ที่บริเวณศูนย์แสดงฮิปโปโปเตมัสสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี นายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีกระแสข่าวติ๊กต็อกเกอร์ชาวต่างชาติโพสต์คลิปรณรงค์ห้ามแชร์คลิปน้องหมูเด้ง พร้อมทั้งแฉความมืดของสวนสัตว์ ว่าการที่ทำกับน้องหมูเด้งตัวตึงของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้น เป็นการกักขังสัตว์ป่าจนสัตว์นั้นลืมสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ป่าไปแล้ว ทั้งการว่ายน้ำหรือการหากินอาหาร อีกทั้งการที่สวนสัตว์ทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการหากินกับสัตว์นายณรงค์วิทย์กล่าวชี้แจงว่าทางสวนสัตว์มีภารกิจหลักๆสี่ด้านก็คือการอนุรักษ์ วิจัยสัตว์ ให้การศึกษาและพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งในส่วนของเรื่องการอนุรักษ์วิจัยสัตว์นั้น เรามีภารกิจในเรื่องของการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าทั้งในเขตและก็นอกเขตอาศัยด้วย เพื่อกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ดังเช่นในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็มีผลงาน โดยการปล่อยนกกระเรียนวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติ หรือแม้แต่นกกระสาคอขาวที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์และล่าสุดก็ทราบมาว่านะคะนกชุดนี้ที่ปล่อยไปได้ออกลูกตามธรรมชาติได้แล้วด้วยส่วนมาตรการในการดูแลน้องหมูเด้งค่ะในทุกๆวันทางสวนสัตว์ก็จะมีทีมแพทย์เข้าตรวจเช็คสุขภาพประจำทุกวันอยู่แล้วโดยจะทำงานร่วมกันกับพี่เลี้ยงเพื่อตรวจเช็คการเจริญเติบโตของน้องหมูเด้งโดยถึงณตอนนี้ค่ะน้องก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงแต่ยังกินอาหารที่แข็งไม่ได้นะคะก็คาดว่าเมื่อน้องอายุครบสามเดือนก็น่าจะทานอาหารที่แข็งได้
คือมาตรการในการดูแลน้องหมูเด้งเนี่ยอย่างวันเนี้ย เราก็มีทีมสัตวแพทย์เนี่ยเข้ามาดูแลทุกวันนะครับโดยให้พี่เลี้ยงเนี่ยสังเกตพฤติกรรมนะครับทั้งในเรื่องของ ความเครียด ทั้งในเรื่องของสุขภาพทั้งในเรื่องของอะไรนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรน้องก็กินนมแม่ดีนะครับแล้วก็เริ่ม คิดว่าสองเดือนเศษๆแล้วเนี่ยคงจะเริ่มกินอาหารที่เป็นแบบอาหารแข็งๆบ้างนะครับเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิต อยู่กับแม่เขานะครับตรงนี้ถือว่าเราวางมาตรการที่ค่อนข้างรัดกุมและดูแลเป็นอย่างดีครับ